นี่ไง โอ้ย บิ๊กฟุตอีกแล้วพี่น้อง
บ่วงก็เพราะนั้น
สวัสดีครับผม เจอกันยามค่ำคืนพี่น้องเอ้ย ยามหนูครับผม ตอนใส่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มายามหนู ยามหนู เอ้า
เฝ้า ลั่นเฝ้า
ลั่นฟ้าวครับผม นะครับ พี่ต่อยครับ มื้อนี้ครับ ปลาต่อย สองคน รอมึงดู ไผสิจึงกว่ากัน มื้อนี้ผมมาในงานกับ พี่ต่อยมาในงานบ่วง
บ่วงดีด
บ่วงดีด เดี๋ยวรู้ครับ เดี๋ยวรู้ ไป เดี๋ยวเฮาล่วงหน้าไปก่อน เพราะว่าพี่ต่อยเรา เฮ้ย ยังเลย แขกแล้วพี่ต่อย มันเอาอีกแล้วบ่ <laughs> ไปครับ ตามลุ้นนำกัน โอ้ อีกไกลอยู่ครับ ของเฮาย่างไปอีกไกลเติบพุ้นละ สักครู่ สักครู่พุ้นแหละ บ่วงดีด บ่วงดีดครับ ของเฮาอหย่างวะ เออ ของเฮา กับ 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 ลองเบิ่งดู ไปชี้นั่นก่อนกันวะ บ่วงกับกับนี่ นะครับ ขอย่างก่อน อีก โอ้ ไกลเติบเด้ โอ้ จังใดละเนาะ พี่น้องเอ้ย ฮอดหมายเฮาแล้วครับ เอ้า ห่วย ผมก็ว่าอยู่ ไปทางไหนวะ กลับวะ เฮ้อ หลังแรกก็เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม แล้วก็ถือขึ้นตายเลย อู้ หนูพุก โอ้ย สวยเลยครับ สวยเลย สวยเลย ฮ่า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  เอาครับผมเก็บก่อน ไป ต่อไปครับ ลุ้นต่อไป ลุ้นกันต่อไป เข้าท่าเว้ย มันสิถืกแต่หลังแรกนี่บ่เนาะ พี่น้องข้อยเอ้ย ใส่เลย ใส่เนี่ยแหละหมายเฮา นี่เป็นหลังแรกกันแล้วจบเลยเนาะพี่น้อง หลังนี้ดิ โอ้ ยังบ่ลั่นอยู่ครับ ยังคือเก่าอยู่ ยังคือเก่าอยู่ นี่ดิ โอ้ นี่ก็ยังบ่เอาอยู่ ปึ๊บ โอ้ ตัวนี้สามเลยเด้อ อยู่นี่ครับเฮา โอ้ ยังบ่ออกครับ ยังบ่ออกตัวนี้ เฮ้ย อ้าว เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อีกหนึ่งแต้ม นี่ครับผม ปูดๆ เลย สวยๆ ครับ สวยๆ มา โอเคครับผม เก็บก่อน ไป มาพี่น้องเฮาเอ้ย สองแต้มแล้วครับ สองแต้มแล้ว โอ้ นึกว่าสิบ่มีตัวโดน มีตัวโดนอยู่เติ้น ผมบ่ค่อยหวังหยังเลยเด้พี่นี่ ผมคิดว่ามันบ่งามครับ ทางบ่งาม ก็ถืกเสย ผมใส่มั่วๆ ไป คิดว่าจะเอาหนูท้องขาว หนูท้องขาวไปเลย มา ถือว่าโอเค ได้เรื่อง โอ้ย คือลมแท้น้อ ผมมาตอกลงมานำนี่ได้สั่นบ่เนาะ คือลมแท้เนาะ สั่นก็บ่เป็นตาเข้าแล้วเนี่ย นี่ลมคักปานนี้ ไสน้อ หลังแรกเฮาอยู่แถวนี้บ่ อยู่ไสวะ นี่บ่น่ามี น่าจะอยู่พุ้นละ มันมีฮอยกอกฮอยกัดอยู่นะ แต่ฮอยกัดมันอยากเก่าแน่แล้วแถวนี้ มีฮอยเก่าอยู่เลย อาจจะเริ่มแต่นี้แล้วมั้งพี่น้องเอ้ย โอ้ย โซนนั้นบ่เห็นมีหมาย ใช่ล่ะ เอ้า อุ้ย หม่องนี้บ่อยู่ครับ ลั่นพลาด โอ้ย เสียดายดิ หงายท้องปะงางเลย เอาครับผม เดี๋ยวกางไว้ก่อน ต่อไปครับ นี่แสดงว่ามีหนูอยู่ซั่น ถ้าลั่นพลาดนี่แสดงว่ามีหนูอยู่ เดี๋ยวเฮาใส่ห่างๆ เลยแถวนี้ บ่มีหม่องใส่ครับ เบิ่งยาก คลองก็ได้ บ่ได้ตอกมานำเด้ ผมถิ่มไว้พุ้น ตอกกับอาวุธผม นี่หลังหนึ่ง ต้องแรง ยังอยู่เหมือนเดิม เฮ้ย มันขวดบางยานี่บ่นี่พี่น้อง ไม่ เฮ้ย มึงดูหม่องใส่บ่นี่ เป็นจั่งใด เอ้า โอ้ย กับบ่ลั่น หนูเอาเหยื่อไปกินแล้วกับบ่ลั่น โอ้ย มันดึงย้อนพี่น้องเอ้ย ครับ มันดึงย้อนเข้ามา เอาครับ ใส่เหยื่อไปก่อน โอ้ย มีแต่เก่าอยู่ครับ โดดเด่นเห็นแต่ไกล ยังบ่ออกบ่ หนู ใส่ข้างในบ่มี โอ้ บ่ได้ถือตอกมานำเนาะ บ่ได้มาสั่น เดี๋ยวๆ หลังนี้มีหยังบ่ โอ้ ยังบ่มีหยังอยู่ครับ เก่าอยู่ หนูยังบ่ออกบ่ โซนนี้วะ เงียบเลย บ่แม่นบ่ออก บ่แม่นเด้นี่พี่น้อง นี่ครับ โขดหินอยู่ข้างคนย่างเด้นี่ ถืกแต่แรกๆ บ่ ข้างล่างนี่บ่ถืกบ่ บ่พ้อเหยื่อเลยบ่ โอ้ย กินอยู่เว้ย ของบ่ลั่น เดี๋ยวรอบสองจั่ง ยามรอบสองจั่งเอาตอกมาสั่นนะครับ รอบนี้ลม ยัง ยัง มือสองหลังนะครับ ใส่ติดๆ กัน หมายมันงาม สองหลัง นี่ครับ นี่หลังหนึ่ง นี่หั้นหลังหนึ่ง หลังนอกนะครับ โอ้ย หลังนอกมันอยู่ ดีครับ อยู่ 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 ออกในดู จั่งใด สวยงามบ่ ไปใส่เลย อู้ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย หลังนี้เรียบร้อย อื้อหือ นี่เลยครับ นี่เลย นี่ครับผม เอาผมเก็บก่อน อื้อหือ สวยแล้ว สวยแล้ว สามแต้มแล้ว สามแต้มแล้วพี่น้อง สามแต้มแล้ว โอ้ ใส่แบบหวังผลแน่ บ่หวังผลแน่ครับ มาอีกแล้วครับ หนึ่งแต้มมาอีกแล้ว เห็นไกลๆ โอ้ย <laughs> ใส่มินิครับ ใส่มินิ โอ้ย เอาครับ มินิก็สิได้เอาตัวมันถืกเลย สี่แต้มแล้วพี่น้อง สี่แต้มแล้ว สี่แต้มแล้ว ดูดิ ตรงนี้มีแต้มไหม อ้าว กับหายแล้วครับ กับหาย นี่ผมใส่ไปนี่ เชือกตึงครับ เชือกตึง ตึงเปี้ยเลย อยู่บ่ โอ้ อยู่บ่นี่ โอ้ย อยู่ครับ แต่ว่าใส่ อื้อหือ ใส่มินิทั้งนั้นเลย นี่ หลังต่อไปครับ หลังต่อไป ใกล้ๆ นี่แหละครับ แม่ไปทางไหนเนาะ แม่นี่เนาะ หลังนี่ <laughs> ซ้ำกัน นี่ครับ มินิคือกัน โอ้ หกแต้มนะครับ เล็กใหญ่นับหนึ่ง เห็นไหม โอ้ย ตัวงามเบิดนี่สิคักว่ะ โอ้ย ยังบ่ออกมาอยู่ข้างนอกเลย สิหมดแล้ว สิหมดแล้ว กับเฮาสิหมดแล้ว เจอหลังหนึ่งอยู่นี่ ว่าแม่นแล้ว โอ้ ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เลย ยังไม่ลั่นครับ ยังไม่ลั่น หมดแล้วนี่ หมดแล้วครับ หมดแล้ว ไป เหลืออยู่พู้น อยู่คันคูพู้นนี่ครับ อีกสามหลัง สี่หลัง ปวดขาพี่น้องเอ้ย นั่งเซาเมื่อยก่อน เดี๋ยวสักหน่อยจั่งไปครับ รอบนี้หกแต้ม แต่ว่าสามแต้มหลังนี่ รวมกันแล้วส่ำของขาวน้อยตัวหนึ่งนี่แหละ
เบบี้ เบบี้สลีปปิ้ง
โอ้ย น้อยก็น้อยโพด น้อยโพด ดียังได้ตัวใหญ่มาสามตัวอยู่ ไปครับผม เจอกันรอบสอง ไปย่างรอซันต่อกับมิดจีรี
สามตัวนี่ก็พอแห้งแล้ว
รอบสองครับ รอบสอง ก่อนจะกลับขึ้นไปหาหลับหานอน 4 ทุ่มจะครึ่งแล้วครับ จะได้เพิ่มสักแต้มไหมเนาะ รอบสองเรานี่ จึ๊ ยังเหมือนเดิมอยู่เลย เฮ้ นี่ก็ยังเหมือนเดิมอยู่เลย ไปครับผม อีก รออีกหมายหนึ่งบัดนี้ เดี๋ยวเนาะ รอบสองเฮานี่เนาะพี่น้องเอ้ย มีแต้มมีตูบ่เนาะ มีตัวมีแต้มไหม โอ้ หลังนี่ รอบต้องหันลั่น รอบนี้สิลั่นบ่ ไม่ลั่นเลยรอบนี้ มีอาการหลังแรกพี่น้อง แล้วกับเฮาเสียไปไสบาดนี้ โอ้ย หลุดครับ โอ้ เหลือแต่ขน ขนใหญ่พร้อมเด้นี่ ขาดเลยว่ะ เอาครับผม ใส่ไปใหม่ก่อน นี่ มาแล้วครับ มาแล้ว แม่มันถืกแล้วพี่น้อง บาดนี้ หลังจากที่รอบว่าหั่น ลูกมันถืก รอบนี้แม่มันมาแล้วครับนี่ โอ้ บักใหญ่ บักใหญ่ มาแล้ว โอ้ย ลูกมาหากันเจาะกันมาเจาะแม่ นะครับผม ใส่ไปก่อน เพื่อมีพ่อมัน <laughs> ท้ายสุด สุดท้ายแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ไป รอบนี้ได้สองแต้ม <laughs> แม่มันตัวหนึ่งครับ แล้วก็ลูกออดมันตัวหนึ่ง ผมไม่ได้ถ่ายซ้ำลูกออดมันเมื่อกี้นี่ ถือบางยานี่แหละ ไปครับผม รอบนี้สองแต้ม โอ้ หนูใส่เบิดเนาะรอบนี้ ได้รอบแรกหก รอบนี้สองเป็นแปดก็โอเค เรียบร้อยครับผม ได้เวลากลับไปนอนแล้วพี่น้อง นี่หนึ่งกอง แปดแต้มมื้อนี้ คืนนี้ เจอกันมื้ออื่นเช้าอีกรอบหนึ่งครับผม
ขาดนี่ก็คือ
พี่ต่อยก็ได้ห้าแต้ม
บ่วงขาดอีก
<laughs> บ่วงเบิ่งก็ขาด มาเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ จะหมานเพิ่มอีกบ่ เบิดแล้วบ่จัก <laughs> เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เจอกันตอนเช้าครับ 6 โมงครึ่ง ไปพี่น้อง ลุย ได้เวลายามหนูแล้ว ตอนเช้านี่สิหมานบ่หมาน ตามลุ้นกันเบิ่งนะครับผม กับเหล็ก กับเหล็ก ครับ ยังใกล้ฮอดแล้วล่ะ เมื่อคืนเฮาได้แปดแต้ม จังใดเนาะเป็นจังใดเนาะ กับแก็บเฮานี่ โอ้ย ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ สามหลังเลยนี่ นี่ <laughs> หลังนี้ดู สี่หลังเอ้า มันก็เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> โอ้ย บิ๊กฟุตอีกแล้วพี่น้องโอ้ย มันมานแล้วครับมันมานแล้ว บิ๊กฟุตเลยตัวนี้ อุ้ย นี่ครับ <laughs> ฮ่าไปเก็บครับผม เดี๋ยวไปเบื้องหลังนี่ก่อนเอ้ยเบื้องอีกสองหลังนี่ก่อนอยู่นี่หาหลัง จุ่มนี่ หมายแรกจุ่มแรกถือว่าโอเคเลยล่ะ นี่ดิเอ้า บักนี่ก็ ติดคือกันล่ะครับ ไม่รอด นี่ อุ้ย สวยงามคือกัน นี่ดูสุดท้ายของแย่นี่มุมนี่ <laughs> บ่ติดครับบ่ติดหลังนี่บ่ติด ไป เฮ้อ ถือว่าโอเคเลยนะหาหลังอยู่นี่นะสองตัวนะ ไปครับผมเก็บก่อนเก็บกับเก็บเก็บก่อน มา อู้ ยังมาขวดอยู่พี่ เมื่อคืนอยู่เลยครับนี่ ขี่ยังเปียกๆอยู่เลยนี่ เพิ่นนี่ จะไปทางใดก็ไปตัวนี้หนูบ่มีทางนี่ไหม เลียนมั่วตัวอีหลีวะ ทางกับทางเขาสุรุสุระ นี่ หมองเขาใส่ไว้แบบบ่ใกล้เลย อุ้ยขอกินใหม่ๆเลยมองนะ มาพ้อกับเฮาบ่ ฮึ มึกนี่ลั่นพี่น้อง ลั่นแต่มีโตบ่ โอ้ย ลั่นพลาดอีกแล้ว เมื่อคืนนี่ก็พลาดครับ อู้ หนูใหญ่เด้นี่ อู้ คือบ่อยู่วะ มึงขนเด้ เดี๋ยว ถิ่มไว้จัก 3-4 มื้อก่อนครับ จั่งมาซ้ำใหม่ โอ้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ขนยาวกาซากเลยว่ะ กับเสียพี่น้อง กับเสียหายไปไส หึ โอ้ย อิหยัง หลุดอีกแล้ว โอ้ย ว่าอยู่มันหายไปไส หนูหลุด ลั่นหลุด ใบโตอุ่น โอ้ สองหลังเลยเด้นี่ ลั่นบ่ถึกนี่ พลาดสองแล้ว พลาดได้ไงวะ ไม่น่าพลาดเลย ถ้าบ่พลาดนี่สี่แล้วนะนี่นะ นี่ดิ เอา แล้วนี่ก็ลั่นเด้นี่ กลับไปไสบาดนี่ นี่ไง อู้ โอ้ย บิ๊กฟุตเลยพี่น้อง ปาด ผมบ่เห็นบางอย่างนี่มันแอบอยู่ข้างๆ บู๊ย เพิ่นนี่ สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอด บักนี่ เทียบกับหน้าผมโลด บักใหญ่ โอ้ ใหญ่จริง ตัวนี้ใหญ่จริง โอ้โธ่ มาแล้ว เอา สองหลังหันบ่ถืก มาถืกหลังนี่ก็โอเคครับ หลังนี้ดิ หลังนี้ก็เอ็ดเลดครับ เอ็ดเลด ติดต่อกันเลย เดี๋ยววางของก่อน วางของก่อน หยังก้อนนี่ กับกอแขนเสีย นี่ไง โอ้ หนูจะออกดึก คืน 4 ทุ่มหนูยังบ่ออกอยู่ นี่ครับ กำลังเป็นบ่าว เท้าเลย ใกล้ๆ กันเลยครับ ว้าย แจ๋ว แจ๋ว กับไปไสล่ะพี่น้อง กับเสีย โอ้ หยังคือหมุนเอเหล่จั่งซี้ ฮะ ป๊าดโธ่ โอ้ ไปแล้วครับ หนูถืกหาง กับติดหางหนู นี่ โอ้ ตัวงามเติบเด้นี่ นี่ครับ หางหลุดลอกไปเลย ดิ้นจนหางหลุดเลยมันก็ได้ ป๊าดโธ่ เสียดายเด้พุ้นน่ะ หมุนเบิด หลังในดู โอ้ หลังในนี่ก็กินของบ่ลั่นว่ะ <laughs> เดี๋ยว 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 มีการมาตอกย้ำซ้ำเติมกันแล้ว เอ้า โอ้ย หลังนี้ไหม เสียดายเนาะ มันเอเล่ จ๊ะอี <laughs> มาอีกแล้วครับ หนึ่งแต้ม โอ้ เพิ่งหาก็จะเห็นหน้าหนูท้องขาว หนูท้องขาวแต้มแรก ไป เพิ่งเห็นเนี่ยนะครับ อู้ ลั่นหลุดไปสาม ไปลั่นหลุดไปสอง เหลือหางไว้หนึ่ง <laughs> หนุนสละหางเลยพี่น้องเอ้ย นี่ดิ โอ้ หนูบ่ออกนอกเลยว่ะเมื่อคืนนี่วะ นี่ครับ อยู่คือเก่าอยู่ สองหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง อ้าว ลูกแอ้อีกแล้ว <laughs> ใส่เอาแม่ลูกน้อยเพิ่นมาติด แม่มันได้ไปแล้วครับเมื่อคืนนี้ โตบักเอฟเลย ว่าสิใส่เอาพ่อมันบาดนี้ พ่อมันก็บ่มา มึงดู สุดท้ายนี่เป็นจั่งใดนี่ โอ้ เย็น หมดแล้ว ปะ ไปครับผม ไปสรุปผลงานกันอยู่รถพุ้นละพี่น้อง เจอกันที่รถนะครับ แต่ว่าคร่าวๆเช้านี้น่าจะกี่แต้มวะ หกแต้ม เมื่อคืนนี่แปด 13 14 ครับ ตัวน้อยครับ นี่ ตัวน้อยๆ ที่ห้าแต้ม หลุดไปสาม ลั่นบ่ถืกสองไหม หลุดหนึ่ง ไปครับผม เจอกันที่รถ ขอเดินก่อน พู้นอีกกวางไก่ พู้นไปไกลพู้น เรียบร้อยครับผม ถึงรถแล้ว เบิ่งผลงานเฮาครับ เบิ่งไวๆ ด่วนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ตรึบ 15 แต้ม โดยประมาณ ไปครับผม ได้เวลากลับบ้านไปหาเห็ดหนูแล้วบาดนี้ เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แหละ บายครับผม สวัสดีครับ หมานอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้หมาน หมาน หมาน